Darwin พันธุ์อุบัติใหม่
なんで人間だけは殺して食べちゃダメなの？
ヒューマンジーのチャーリー、本物だ。
人間とチンパンジーのミックスなんだよな。
結構キュートじゃなかった？チャーリー。
インスタ映えしそう。
そういえばチャーリーってビーガンだって話だぜ。
私ルーシー、さっきは助けてくれてありがとう。私ずっと気になってたの。ヒューマンジーなのってどんな感じ？やっぱり私たちとは世界の見え方が違う？
僕も不思議に思ってる。ヒューマンなのってどんな感じ？
ผมได้ไปดูมาแล้ว บอกได้เลยว่าเนื้อเรื่องและบทน่าสนใจมากๆ เรื่องย่อของดาร์วินพันธุ์อุบัติใหม่ กล่าวว่า วันหนึ่ง กลุ่มก่อการร้ายที่มีชื่อว่าพันธมิตรปลดปล่อยเหล่าสัตว์ หรือ ALA บุกเข้าโจมตีศูนย์วิจัยชีววิทยาแห่งหนึ่ง และช่วยลิงชิมแปนซีที่กำลังตั้งครรภ์ไว้ ต่อมาลิงตัวนั้นได้ให้กำเนิดชาลีฮิวแมนซีที่เป็นลูกผสมระหว่างคนและลิงชิมแปนซี เวลาผ่านไป 15 ปี ชาลีที่เติบโตขึ้นมาโดยการเลี้ยงดูของพ่อแม่บุญธรรมที่เป็นมนุษย์ ได้เข้าเรียนในโรงเรียนและพบกับมนุษย์ผู้หญิงนามว่าลูซี่ อีกด้านหนึ่ง ALA ที่ยกระดับความโหดร้ายของความก่อการร้าย ก็วางแผนจะดึงชาลีเข้ามาร่วมกับกลุ่มของพวกตัวเอง ซึ่งตอนแรกได้ออกฉายในวันที่ 6 มกราคม 2026 ที่ผ่านมาผ่าน Amazon Prime แล้ววันนี้เราจะมาคุยในประเด็นฉากกลางเรื่องที่ลูซี่ได้คุยกับชาลีไว้ว่า เคยมีนักปรัชญาคนหนึ่งมีความสงสัยขึ้นมา ว่าการเป็นค้างคาวนั้นรู้สึกยังไง อย่างเช่นค้างคาวได้ยินยังไง รับรู้สิ่งต่างๆ ได้ยังไง สรุปสั้นๆ คือ ถ้าไม่ใช่ค้างคาวก็ไม่รู้ความรู้สึกนั้นหรอก เหมือนจะเป็นการเล่นมุกทั่วๆไป แต่สิ่งที่ลูซี่อยากรู้ก็คือ การเป็นครึ่งคนครึ่งชิมแปนซี มันรู้สึกยังไง มีความคิดที่ต่างจากคนไหม แต่สิ่งที่ชาลีตอบกลับตอบแบบตรงๆว่า ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า ครึ่งคนครึ่งชิมแปนซี มันรู้สึกยังไง ลูซี่ก็ทำสีหน้าตกใจ แต่ในสีหน้านั้นเหมือนจะตระหนักได้ว่าคำตอบที่ชาลีตอบมาคือคำตอบของมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ได้แตกต่างกับความคิดของคน ผมคิดว่าฉากนี้ผู้แต่งจะสื่อแบบในๆว่า มนุษย์ทุกคนล้วนอยากจะเข้าใจคนอื่น แต่ไม่คิดย้อนจะเข้าใจตัวเองเลย อย่างที่ลูซี่ได้ถามแล้วได้คำตอบที่มันย้อนเข้าตัวเอง ฉากต่อมาต่อจากฉากที่แล้ว ได้มีผู้หญิงสองคนมาขอชาลีถ่ายรูปด้วยกัน และได้สังเกตว่าชาลีสั่งเซตข้าวเที่ยงแบบผักล้วน และถามประมาณว่ากินเนื้อได้ไหม ชาลีบอกก็อาจกินได้นะ แต่จำไม่ได้ว่าเคยกินไหม เพราะพ่อแม่ที่รับเลี้ยงมากินมังสวิรัติ แต่ไม่ทันไรก็มีผู้ชายมาหาเรื่องชาลี โดยถามว่า ไอ้พวกกินแต่ผักเนี่ยเห็นทุกชีวิตมีค่าและควรปฏิบัติเท่าเทียมกันทุกสายพันธุ์ใช่ไหมล่ะ แล้วถามอีกว่า ถ้าเกิดหนูเป็นพาหะโรคร้ายและทำให้ถึงตาย และหนูจะวิ่งเข้ามากัดนาย นายจะทำยังไง ถ้าวิธีการจัดการมีอย่างเดียว คือลั่นไกใส่หนูตัวนั้น แต่ชาลีกลับตอบแบบหน้าตาเฉยว่า ถ้าเป็นผมคงยิงหนูตัวนั้นให้ตายคาที่ เป็นคำตอบที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจ และผู้ชายคนนั้นก็ได้พูดขึ้นมาว่า เห็นไหม อีกครึ่งหนึ่งเป็นสัตว์ เลยต้องมีสัญชาตญาณความโหดร้ายอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ชาลีบอกกลับคือ ถ้านายเป็นผู้ติดเชื้อ ฉันจะยิงนายให้ตายคาที่แบบไม่ลังเลได้นะ คำพูดนั้นทำให้ทุกคนตกใจเป็นอย่างมาก จากที่ชาลีพูดมาก็เป็นเหตุเป็นผล จะเห็นได้ว่าชาลีคือกระจกสะท้อนความย้อนแย้งของมนุษย์ อยากให้ทุกชีวิตมีค่า แต่ก็เลือกฆ่าได้ถ้ามันจำเป็น ความน่ากลัวไม่ใช่ความเป็นสัตว์ แต่มันคือความเป็นมนุษย์ที่ให้เหตุผลกับความรุนแรงได้ คำว่ายิงให้ตายคาที่ น่ากลัว เพราะมันพูดด้วยความนิ่งไม่ใช่ด้วยอารมณ์ มนุษย์ที่ฆ่าเพราะโกรธคือน่ากลัวแบบหนึ่ง แต่มนุษย์ที่ฆ่าเพราะคิดว่าถูกต้องคือน่ากลัวยิ่งกว่า ชาลีไม่ได้เป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์ เขาเป็นมนุษย์ที่โลกบังคับให้เป็นคำถาม โลกยัดบททดสอบศีลธรรมให้เขาตลอดเวลา ทั้งๆที่เขาอาจอยากเป็นแค่เด็กคนหนึ่งเหมือนคนทั่วไป ถ้าจะตีความฉากนี้แบบประโยคเดียว ผู้เขียนกำลังบอกว่า สัตว์ไม่ได้โหดร้ายกว่ามนุษย์ แต่คนต่างหากที่โหดได้อย่างมีเหตุผล คลิปนี้ทำขึ้นมาเพราะบทสนทนาที่ไม่ได้มีอะไรมาก แต่มันสะท้อนหลายอย่าง ขอให้รับชมอย่างมีความสุขนะครับ อีกอย่างผมใช้ AI ในการพากย์เสียงนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ หากทำให้ไม่พอใจ